ไป มาเม็ดมาเม็ดไว้ไว้
ดีเก
ขวาเอมองตาขวา ขวา ขวา
ยกหนึ่งครับอองลีแดงโอเมแม่เต่า ของมวยคู่ที่7นะครับ แข้งขวาอองลี ไอ้หนุ่มผมหยิกครับไอ้อองลีอะไร มาอองลี โอเมแม่เต่า เอาเฮ้ยไอ้ มันยังบ่ถูกเนี่ยเข้าใกล้ๆแข้งขายาวบ่ได้เตะให้โดน เอาเร็ว เอ้ยเอ้ย เอาเฮ้ย เอายังไงไอ้อองลียึกยักยึกยักเอาเฮ้ย เข้าใกล้ๆเข้าใกล้ๆเร็วเอา เฮ้ย เกือบไป มา ไอโอเมไม่ตาวเข้ามาขยับขยับ ต่อยขวาไม่ถึงเข้าใกล้ๆ เอาให้สนุก เอาเร็ว เอาเฮ้ยเร็ว เอายังไงเอาเร็ว เอา เอาเลยเร็ว เอาตอนนี้เอาคนไปไว้ไว้ ไว้ไอ้อองลีไว้ ไว้ไว้ไว้ ไอ้อองลี หยุดหยุด ไอ้อองลี เอายังไง เฮ้ย หานี่บ่เลย
ม่วนทุกคู่
อ่ะ เร็ว มันเล่นกันว้ายนี่แน่ นี่แน่มาเป็ดมาเป็ดมา บเป๊บปั๊บเป๊บไวไวปั๊บไวไว เอ้ยเอานี่นะตีตั้งตีตั้งไอ้อองลีเตะขวา เออ เอา โดนตีตั้งเอา เอ้ย เอาเอา ว้าย โดนตีตั้ง เออ เอา เออได้เข่าทีหนึ่งเอา เอา เข่า เออ เออ เอายังไงขิงอาจะไหนกันนะพอมันดูพอมัน พอมันขิงจะไหนเอาเตะขาต่อยขวา วาย วาย ปั๊บ เอาขิงจะไหนเอาต่อยเออ เออ เอาขิงจะไหนเอา เออ เออ
หมดยกที่สอง
เอาขิงจะไหนกันดูเอา เอาพอเอาเอาเอา เอาโถโถโถ โถแม่กันไหมโถ เอา เออเอ้ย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 ปั๊บ เออ พอเออ ขิงบอดตีอะเออมอตหนีอย่างเดียวว่าบ่ะเออ เสียเวลาจับอย่าเอาไปคนละ40 บาทพอ